ไปดูเรื่องราวของการจับกลุ่มขโมยขโจรในช่วงนี้กันบ้างนะคะ ล่าสุดวันนี้นี่ตำรวจหาดใหญ่ จับกลุ่มโจรวิ่งราวทรัพย์ทั้งชายและหญิงค่ะ ที่ก่อเหตุขโมยรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ที่บอกว่าก่อเหตุมาแล้วเนี่ยถึง 8 ครั้งด้วยกันพบฝ่ายชายมีประวัติโชกโชนทีเดียวค่ะ เดี๋ยวนี้ตำรวจนะคะได้มีการแถลงข่าวการจับกุมค่ะสองโจรชายหญิงประกอบด้วยนายสิทธิโชคโอภาพอายุ 39 ปีหรือว่านายโก้ และนางสาวสันทิลาน้อยจ้อยอายุ 27 ปีหรือว่าน้ำ ทั้งสองเป็นชาวอำเภอเมืองสงขลาค่ะ ถูกตำรวจนะคะจับกุมได้ที่บ้านพักของทั้งสองคน พร้อมกับยึดรถของกลางมอเตอร์ไซค์3คัน ปืนลูกซองสั้น1กระบอก เสื้อที่สวมใส่ในวันก่อเหตุ และก็หมวกกันน็อก จากการสอบสวนทั้งสองคนนะคะไม่ได้เป็นผัวเมียหรือว่าเป็นแฟนกันค่ะ แต่ว่าเป็นเพื่อนกันเท่านั้น โดยนางสาวสันทิลาเป็นเพื่อนภรรยาของนายสิทธิโชค โดยหากวันไหนจะลงมือก่อเหตุชิงทรัพย์เนี่ยนายสิทธิโชคก็จะเดินทางไปหานางสาวสันทิลาที่บ้าน และขับรถมอเตอร์ไซค์ออกมาด้วยกัน โดยจะเลือกเหยื่อที่เป็นผู้หญิงค่ะ ที่สวมใส่สร้อยคอแล้วก็ขับรถมาคนเดียว ก่อเหตุมาแล้วเนี่ย8คดีนะคะในพื้นที่หาดใหญ่2คดี และพื้นที่สงขลา2คดี แล้วก็บอกว่าจะเลือกลงมือเฉพาะช่วงเช้าก็คือเวลา 8 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาเท่านั้น เพราะอยู่ในช่วงที่คนกำลังรีบเดินทางออกไปทำงานหรือว่าไปจ่ายตลาด โดยบางวันนะคะบอกว่าพฤติกรรมของคนร้ายคู่นี้เนี่ยจะก่อเหตุขับรถมอเตอร์ไซค์ชิงทรัพย์ซ้อนกันถึง2ครั้งในเวลาห่างกันไม่ถึง 15 นาที เช่นเมื่อวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมาสดๆร้อนๆเลยค่ะ ลงมือก่อเหตุชิงทรัพย์สร้อยคอทองคำ2บาทในเวลา 8 นาฬิกาบริเวณตลาดโพธิพงษาในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ จากนั้นเวลา 8 นาฬิกา 15 นาทีไปก่อเหตุชิงทรัพย์สร้อยคอทองคำหนัก 2 สลึงค่ะที่หน้าบ้านหลังหนึ่งในหมู่ที่ 5 ตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานอกจากนี้จากการตรวจสอบประวัติของนายสิทธิโชคพบว่าเคยถูกจับกุมคดีวิ่งราวทรัพย์มาแล้วถึง 6 ครั้งในปี 2550 ในพื้นที่อำเภอเมืองสงขลาและมีคดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเมื่อปี 2561 ของโรงพักเมืองสงขลาโดยอยู่ระหว่างการประกันตัวต่อสู้คดีในชั้นศาล แล้วก็จากการสอบสวนนางสาวสันทิลาบอกว่าต้องการหาเงินไปใช้หนี้นอกระบบทั้งเงินกู้รายวันและก็รายเดือนโดยจะได้ส่วนแบ่งครั้งละประมาณ 2,500 ถึง 4,500 บาทส่วนนายสิทธิโชคนั้นนะคะให้การว่าต้องการนำเงินไปเลี้ยงดูลูกเมียค่ะโดยมีลูกอายุ 5 ปี 1 คนแล้วก็เมียกำลังตั้งท้องอีก 1 คนซึ่งตัวเองจะได้ส่วนแบ่งประมาณ 8,000-9,000 บาทส่วนสาเหตุที่เลือกลงมือในช่วงเช้าเพราะว่าลูกยังไม่ตื่นไม่ต้องการให้รู้ว่าออกไปไหนตำรวจจึงควบคุมตัวทั้งสองคนดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันชิงทรัพย์ค่ะ